ไหนแล้วล่ะอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ เดี๋ยวไปม.4ต่อครับ ม.4ต่อ
ผมมันมีความทุกข์แต่เช้าใช่ไหม
ผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดนะที่มาจากภาคเหนือเพื่อนำมาสู่ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับ
ครับก็เป็นผลงานของกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด3นะครับโดยด่านตรวจพยุหะ นะครับที่รถตู้ นะครับจากการตรวจสอบปรากฏว่าพบยาบ้าจำนวน 50,000 เม็ดเนี่ยซุกซ่อนอยู่ในกล่องขนมนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับพฤติการของ ผู้ลักลอบลำเลียงก็คือจากผู้ต้องหาที่1นะครับที่ใส่เสื้อสีม่วงเนี่ย นางพิมาดาเนี่ยนะครับก็มีการใช้รถโตโยต้าวีออสนะครับไปกับทางนะครับนำรถตู้แล้วก็มี เป็นครอบครัวนะครับมีเด็กจำนวนหลายคนแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับนำรถตู้เนี่ยขึ้นไปทางเชียงรายนะครับแล้วก็ใส่ยาเสพติดแล้วก็ผู้ต้องหาที่1 2เนี่ยก็คุ้มกันมานะครับปรากฏว่าในช่วงของที่เชียงรายเนี่ยรถของ ผู้ต้องหา1 2เนี่ยชำรุดไม่สามารถเดินทางต่อไปได้มาต่อที่อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ มาต่อที่พยุหคีรีนะครับทางด่านตรวจเนี่ยก็สามารถตรวจสอบนะครับ3เนี่ยก็บอกว่าจะนำยาเสพติดเนี่ยไปส่งที่นครปฐมโดยส่งให้ผู้หาที่4นะครับจำนวน 50,000 เม็ดยาบ้า 50,000 เม็ดครับเป็นเครือข่ายที่ อยู่แถวบางนานะครับ